สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย WeTV ก็ได้ออนแอร์มินิซีรีส์เรื่องหร่วนเสี่ยวเฟิงที่รักให้แฟนๆซีรีส์จีนได้รับชมกันแล้ว โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างพระเอกมาดนิ่งเติ้งข่าย และก็นางเอกสาวเว่ยเซี่ยวโดยล่าสุดก็ออนแอร์มาแล้วจำนวน 18 ตอนนะ ก็ใกล้จะจบแล้ว สามารถที่จะเข้าไปรับชมกันแบบยาวๆได้เลย ไม่ต้องรอนานบน WeTV ซีรีส์หร่วนเสี่ยวเฟิงที่รัก หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่าหร่วนเสี่ยวเฟิง Royal Love Quest ก็ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์ในชื่อฉินอ้ายเต๋อหร่วนเสี่ยวเฟิง ของนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่าจีซานเหยียน ซีรีส์ก็จะเป็นแนวทะลุมิติโรแมนติกคอมเมดี้นำแสดงโดยเว่ยเซี่ยว รับบทเป็นหร่วนเสี่ยวเฟิง พนักงานบริษัทที่หลุดเข้าไปในอดีต ส่วนพระเอกก็เป็นเติ้งข่ายนะ จะมารับบทเป็นหลิงอ๋องหลี่ลุ่ย สามีของหร่วนเสี่ยวเฟิง ส่วนผู้กำกับก็จะเป็นคุณตงซิ่วหยวน ซึ่งเขาก็จะมีผลงานซีรีส์เด่นๆ เช่น ลัดขอบฟ้าตามหารักในปี 2017 หนุ่มหน้าใสหัวใจนักปรุงในปี 2017 เช่นเดียวกัน และก็เรื่องรักใสๆหัวใจสี่ดวงภาครีเมคในปี 2018 เป็นต้น ซีรีส์หร่วนเสี่ยวเฟิงที่รักก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 20 ตอนจบ แล้วก็ออนแอร์ให้รับชมกันแล้ววันนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์หร่วนเสี่ยวเฟิงที่รักก็จะกล่าวถึงนางเอกที่เป็นสาวออฟฟิศในยุคปัจจุบัน วันหนึ่งหลังจากที่เลิกงานเธอก็ได้ซื้อเกมเสมือนจริงมาเล่น แต่ว่าหลังจากที่เธอสวมแว่น VR เข้าไปแล้ว กลับกลายเป็นว่าเธอเหมือนตกลงไปอย่างที่แห่งหนึ่ง และก็ตื่นขึ้นมาในร่างของหร่วนเสี่ยวเฟิง รับบทโดยเว่ยเซี่ยว ชายาของหลิงอ๋องหลี่ลุ่ย รับบทโดยเติ้งข่าย ซึ่งหร่วนเสี่ยวเฟิงเจ้าของร่างเดิมนั้น ก็ได้เสียชีวิตจากการตกจากที่สูง และก็กำลังทำพิธีศพ เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาจากโลงแบบนี้ก็สร้างความแตกตื่นเป็นอย่างมาก หลังจากความวุ่นวายผ่านพ้นไป ตัวหร่วนเสี่ยวเฟิงก็สังเกตพบว่าคนในจวนเกือบทุกคนนั้นไม่ค่อยญาติดีกับเธอเท่าไหร่ เธอก็เริ่มสืบหาความจริงแล้วก็พบว่าสาเหตุที่คนทั่วไปไม่ชอบหน้า ก็เพราะว่าหร่วนเสี่ยวเฟิงคนก่อนนั้น นางนิสัยไม่ดีเป็นคนที่ดุร้าย และมักจะก่อเรื่องอยู่เสมอ ส่วนสามีหลี่ลุ่ยกับนางก็ยังไม่ทันได้เข้าห้องหอกัน เพราะว่าในคืนวันแต่งงาน ว่านกุ้ยเฟยมารดาของเขากลับเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา และคนส่วนใหญ่ก็มองว่าน่าจะเกี่ยวพันกับตัวหร่วนเสี่ยวเฟิงด้วย เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ นางเอกก็เลยงัดเอาทักษะของคนสมัยใหม่ ออกมาช่วยหลี่ลุ่ยในการสืบคดีการตายของว่านกุ้ยเฟย เพื่อจามจับตัวคนร้าย และก็เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเธอเองด้วย และด้วยบุคลิกที่แตกต่างจากหร่วนเสี่ยวเฟิงคนเดิมราวกับเป็นคนละคน ก็ได้ดึงดูดความสนใจของหลี่ลุ่ย ยิ่งเธอมาช่วยงานสืบสวนของเขาก็ยิ่งเกิดเป็นความประทับใจ ที่สุดแล้วก็กลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างก็ชอบกันอย่างไม่รู้ตัว แต่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมต่อกันได้ในซีรีส์ หร่วนเสี่ยวเฟิงที่รัก on air แล้ววันนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV โอเคครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำซีรีส์หร่วนเสี่ยวเฟิงที่รัก หรือหร่วนเสี่ยวเฟิง Royal Love Quest พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์ กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ